รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ การเปิดโอกาสให้ลูกตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ต้องการ โดยพ่อแม่คอยให้คำแนะนำที่เหมาะสม จะช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ใหม่วีซอยนม plant-based สูตรอัลมอนด์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปพูดคุยกับแม่ลูกคู่หนึ่ง ที่เน้นหลักการร่วมตัดสินใจภายในบ้านค่ะ
ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับ วันนี้ผมจะชวนคุณมาคุยกับแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าลูกเป็นนักดนตรี เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการที่สอนให้ลูกสนใจดนตรีเนี่ย มีวิธีการโน้มน้าวอย่างไร ไปคุยกับทั้งคู่ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณให้เกียรติรายการ ปกติแล้วเนี่ยวันนี้ที่มาชวนคุยเนี่ยก็คือน้องปายเนี่ยเป็นคนเล่นดนตรี เล่นอะไรลูกอ่ะก่อนจะไปถามคุณแม่หนูเล่นอะไรลูก
เล่นเปียโนค่ะแล้วก็คลาริเนตที่โรงเรียนค่ะอยู่วงโย
เล่นเปียโน เล่นเปียโนกับคลาริเนต
ค่ะ
เล่นอะไรก่อนกันลูก
เล่นเปียโนก่อนค่ะ
เล่นเปียโนก่อนเล่นเปียโนมาตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ลูก
ประมาณ4 ขวบค่ะ4 ขวบครึ่งประมาณนั้น
4 ขวบครึ่งเล่นที่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
เล่นที่บ้าน
<laughs> ไปเรียนพิเศษค่ะ
เป็นเขาก็ขอไปเรียนค่ะ
อ๋อทำไมปายสนใจเปียโนตั้งแต่ตอน4 ขวบครึ่ง4 ขวบครึ่งคนยังเล่นตุ๊กตาอยู่เลย
ต้องเล่าก่อนว่าตอนนั้นหนูไปเรียนบัลเล่ต์เพราะว่าเหมือนคุณแม่อยากให้หนูลองทำอะไรสักอย่าง
อ่า
แล้วก็คุณแม่ก็ส่งหนูไปเรียนบัลเล่ต์แล้วปรากฏ
ค่ะใช่
อ่า
ว่าหนูเรียนไป5 นาทีหนูร้องไห้ร่างกายมันต้อง
ใช่ค่ะ
อืม
อ่อนนู่นอ่อนนี่หนูก็คิดว่า
อืม
หนูไม่ไหวข้างๆนะห้องข้างๆหนูเห็นคนคนหนึ่งเขาเล่นเปียโนอยู่หนูก็รู้สึกว่า
อืม
หรือว่าอันเนี้ยแบบมันน่าสนใจอ่ะหนูอยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงก็เลย
อืม โอเคคือ
แม่หนูอยากเล่นเปียโน
หนูสนใจเปียโนเพราะตอนแรกก็คือเห็นแบบคือหนึ่งคือไม่ชอบบัลเล่ต์ ใช่ไหมแล้วก็เห็นเปียโนมันมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก้องแกงก็ขอแม่ อ่ะทีนี้กลับมาถามคุณแม่ทำไมตอนแรกแม่ไม่คิดว่าจะชวนไปเรียนรำไทยโขนละครอะไรประมาณนี้
คิดว่า ประเด็นหลักตอนนั้นคืออยากให้เขาฝึกกล้ามเนื้อ
อ๋อโอเคเพราะบัลเล่ต์นี่มันต้องอืม
อยากให้เขาฝึกกล้ามเนื้อเหมือนเราดูว่า กล้ามเนื้อมัดเล็กหรืออะไรเขาเนี่ย
อืม
ความที่เขาเป็นเด็กที่ เราดูแลแล้วก็มีพี่เลี้ยงก็คิดว่าเขาไม่ได้หยิบจับทำอะไรด้วยตัวเองเราอยากจะให้เขา
อืม อืม พูดง่ายคือตอนเล็กๆเราประคบประหงมเขาเยอะไปใช่ไหมก็อยากให้เขาฝึกอะไรมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ อยากให้เขาฝึกค่ะ
โอเค
เพื่อที่จะได้เขียนหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย
การเขียนหนังสือมันต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรพวกนี้โอเคกลับมาถามปายต่อว่า
เป็นพื้นฐานใช่ใช่ชี
พอไปเล่นเปียโนครั้งแรกจำได้ไหมวันแรกที่ไปจับเปียโนอ่ะมันรู้สึกอะไรยังไงกับการที่บอกว่าเมื่อกี้ไปเต้นบัลเล่ต์แล้วมันไม่ไหวไม่ชอบพอหนูไปเล่นเปียโนสัมผัสแล้วหนูรู้สึกอะไร
ถ้าเป็นหนูตอนเด็กๆหนูก็จะบอกว่าสบายดีค่ะนั่งเล่น
เออตอนนั้น อ๋อสบายดีนั่งเล่น
<laughs> แล้วก็สนุกแบบว่ามันแค่แบบสมมติเอามือขึ้นมาแล้วก็ติ้งติ้งติ้งมันก็มีเสียงแล้ว <laughs> หนู
ก็มีเสียงมีเสียงมีเสียงใช่ไหม
ใช่
มันง่ายค่ะแบบถ้าสมมติหนูอยากไปเล่นไวโอลินอย่างเงี้ยกว่าจะสีออกได้กว่าจะเป่าออกหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าอันนี้มันง่าย
อืม จริงเหรอเราเคยคุยกับคนเล่นเปียโนเขาบอกว่า มันก็ไม่ได้ง่ายมากนะแล้วก็คนนักเปียโนเนี่ยเขาดูเหมือนบอบบางนะแต่นิ้วเขามีพลังมากเลย
ใช่ค่ะ
เออแล้ว
ใช่
เป็นยังไงแล้วตอนที่หนูไปเล่นนิ้วเมื่อยนิ้วปวดนิ้วไหมลูก
โอ้โหนี่ต้องขอบอกเลยนี่คือเป็นคนที่นิ้วเล็กมาก <laughs>
อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่าแค่กดไปก็เสียงออกแล้วหนูก็เลยสนุกค่ะตอน
อ๋อ
อ่าฮะ
เด็กๆก็เลยใช่สนุก
ตอนเด็กๆก็เลยสนุกเห็นที่มันมีเสียงพอกดไปคีย์นี้ก็จะมีเสียงคีย์นี้ก็จะมีเสียงลูกโอเคอ่ะทีนี้
ใช่ใช่
กระโดดมาเลย เรียนอยู่ปัจจุบันเนี่ยหนูเรียนเปียโนถ้าคิดเป็นเกรดเหมือนกับเรียนมัธยมหนูอยู่ในเกรดประมาณอะไรยังไงครับ
หนูอยู่เกรด8ค่ะแล้วก็หนูสอบของ ABISM
ABSM คือย่อมาจาก
จะ ย่อมาจากRoyal Music School เป็นโรงเรียนดนตรีของประเทศอังกฤษค่ะ
อ่า อืมฮึอยู่ที่เกรด
เขามาจัดสอบแล้วหนูก็
ก็ไปสอบ
อืม
อยู่ในเกรด 8ก็คือถ้าเทียบก็คือระดับม
ของที่อังกฤษ
.6 ของดนตรีค่ะ
ม .6 เขามีทั้งหมดสูงสุดคือเกรดอะไรคะถ้าสูงสุดเลยเงี้ยค่ะ
สูงสุด สูงสุดเลยนี่
ก็จะเป็น
จำได้ไหม
จะมี diploma
diploma แบบนี้
อ๋อไปดูแต่ของหนูนี่ก็คืออยู่ประมาณสักม
ต่อด้วยค่ะ ม .6 ใช่
.6 ก็เทียบว่าก็เป็น high school แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ กระโดดข้ามไปนิดนึงตอนที่หนูไปเรียนดนตรีเปียโน เรียนครั้งแรกที่เป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเลยที่ไหนคะ
ที่นัทสตูดิโอค่ะ
โอเคโรงเรียนของครูนัทนะครับสตูดิโอโอเคอ่ะทีนี้กลับมาถามแม่
ใช่ของคุณนัท
ก่อนที่จะไปเรียนนี่เขาบอกตัวตนของเขาได้ด้วยว่าเขาชอบดนตรีคลาสสิก
อ่าอ่า อ่า อ่าโอเค
อ่าค่ะเขาชอบดนตรีคลาสสิก
อ่ะแสดงว่าตอนอยู่ในท้องตอนที่ยังไม่ลืมตามาดูโลกเนี่ยคุณแม่ฟังคลาสสิกป่ะ
อาๆแม่ก็เปิดฟังอะนะคะฟังโมซาร์ทฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
ก็ เพื่อเราอยากรู้เหมือนกันว่า ผลที่แบบเด็กออกมาโดยที่เราตามที่เขาวิจัยอะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็ค่อนข้างชอบฟังเพลงอยู่แล้วแต่คิดว่าฟังโมซาร์ทอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืมฮึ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  อืมฮึอืมฮึ อืม
ทำให้
สบายใช่ไหมแล้วน่าจะมีผลต่อลูกในท้องเราด้วยใช่ไหม
สบาย ใช่ ก็มีผลต่อลูกอะค่ะ ค่ะ
โอเค
หรือว่าก็น่ามีผลจริงนะแม่ว่าเพราะเขา
ทีนี้ อืม
ออกมาเขาก็เป็นเด็กที่ไม่ร้องไห้เลยเลี้ยงง่ายมากอารมณ์ดีใช่
อ๋ออารมณ์ดีเลยอารมณ์ดีเลยโอ้ โอเคโอเค
มีสมาธิในการเรียนที่ดีดีมาก
อืม อ่ะทีนี้เรามาชวนคุณแม่คุย กับ น้องปายด้วย ตอนที่ไปแข่งที่สิงคโปร์ ไปแข่งปีไหนเอ่ย
ปี 2022 ค่ะ
ก็ปีที่แล้วเองเนาะ
ใช่
ตอนนั้นที่ไปแข่งเนี่ยเขามี festival มีการแข่งอะไรยังไงลูก
ก็คือเป็นการแข่งแบบว่าเฉพาะเพลงคลาสสิกอย่างเดียวค่ะ
ของใครไหมเขาระบุไหมลูกว่าเป็นของบาร์กเบโธเฟน
เขาไม่ได้ระบุแต่เขาแค่ระบุว่าต้องเป็นดนตรีคลาสสิกเท่านั้นค่ะใช่
เท่านั้นแต่ว่ายุคไหนก็ได้จะเป็นบาโรกจะ
คนละ
ก็คือในโปรแกรมเนี่ยเขาจะให้เล่น2เพลงก็คือ 2เพลงจะต้องมาจากคนละยุคค่ะ
เป็น อะไร ครับ อ
แต่ว่าสมมุติ
ืม
เลือกเพลงแรกเป็นบาโรกแล้วเพลงที่ 2ก็จะเป็นคลาสสิกไม่ก็โรแมนติก
อืม แล้วหนูเลือกเพลงอะไรลูกตอนที่ไปแข่งจำได้ไหมลูก
หนูเลือกบาคค่ะแล้วก็เพลงที่2หนูเลือกของโมซาร์ทค่ะโซนาตา
บาร์ก โมซาร์ท โอเคอ่ะโอเคอ่ะกลับไปถามคุณแม่โอเคอันนี้โชคดีตรงที่ว่า ปายชอบ
ปายชอบ
เออผมเคยเห็นบางคนนะลูกไม่ค่อยชอบแต่พ่อแม่ก็พยายามจะให้ลูกแต่ว่าอันนี้โชคดีไปลูกแล้วก็เลยไม่ต้องขัด
เขาชอบโชคดีแล้วก็ เขาบอกตัวเขาว่าเขาชอบเขาชอบด้วยแล้วก็
เขาเจอค้นพบ
เราก็คิดว่าเอ๊ะลูกจะเป็นเหมือน
อืม
<chuckles> ดูการ์ตูนมากไปไหมชอบเปียโนหรือว่า
อื ม อืม
เจ้าหญิงเอลซ่าหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดว่าเขาชอบจริงแต่ว่า
อื มอืม อืมเพราะตอนนั้นมันเด็กเกินไปใช่ไหม
อา จังเด็กเกินไป
ตอนหนูเรียนเปียโนอ่ะตอนเรียน โอเคคงสนุกอะนะแต่ว่ามีคนที่ลุงเคยคุยเนี่ย เรียนก็บอกว่าเรียนอะสนุกแต่เวลาแข่งอะเครียดหนูเครียดไหมลูกเวลาต้องไปแข่งอะ
ถ้าเครียดเนี่ยหนูเรียกว่าเครียดตอนซ้อมมากกว่าค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
เออใช่ๆเขาจะไม่เหมือนคนอื่นอาจารย์นัทก็จะบอกตลอดว่าคือเขาเป็นคนที่ชอบแสดง
แบบ ถ้า ใช่
อ่า
ขึ้นเวทีให้คนดูอย่างเงี้ยค่ะเขาจะ
อ๋อ อ๋อแล้วแต่ตอนซ้อมเนี่ยจะค่อนข้างเครียดกว่าแต่ตอนเล่นเนี่ยไม่เครียดเลยจริงเหรอ
<laughs> ใช่เพราะว่า หนูอะตอนแสดงอะตอนเริ่มก่อนจะไปเล่นเนี่ยจะ
อ่า
นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่า nervous หรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าคิดซะว่าเราเล่นเพื่อความสนุกแล้วก็ให้คนดูอะไรอย่างนี้พวกนี้มากกว่าแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเรื่องเครียดเนี่ยคือตอนซ้อมเนี่ยหนูต้องจะเครียดหน่อยเพราะว่าแบบมันต้องทำให้ดีต้องทำยังไงถึงมันจะดีกว่านี้ถึงจะแบบได้คะแนนดีแล้วก็ถึงจะได้อันดับดีค่ะ
อืม เหรอ โอ้ส่วนใหญ่ที่ลุงเคยคุยเนี่ยส่วนใหญ่คนบอกว่าโอ้ยตอนเล่นเนี่ยชิลๆสบายมากแต่พอขึ้นเวทีบอกว่ายิ่งเป็นการแข่งขันนะยิ่งแบบ stun ไปเลยคือแบบ nervous มากเออแต่ของหนูนี่จะเอาแสดงตอนที่หนูขึ้นไปแข่งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าต้องแข่งเนี่ยแข่งเนี่ยมันก็จะมีลำดับใช่ไหมตกรอบได้เข้ารอบอะไรก็แล้วแต่หนูไม่เครียดเพราะอะไรหนูคิดว่าอะไรเพราะว่าเออก็เล่นไปชิลๆให้คนดู คิดว่าให้คนดูไป ได้คะแนนหรือว่าได้คะแนนมากน้อยไม่สนใจละเราก็เล่นให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่หนูคิดว่าคิดอย่างนั้นแล้วทำให้หนูรู้สึกมีความสุขตอนเล่นแล้วแบบ
อ๋อ
ที่ซ้อมมามันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ
อืมไม่เครียดพูดง่ายๆคือตอนเล่นไม่เครียดอืมอ่ะสุดท้ายก่อนจะเบรกอะไรที่เป็น
ใช่ ค่ะ
สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเล่นเปียโนได้ดีที่ทำให้หนูเล่นเปียโนได้ดีหนูวิเคราะห์ตัวหนูเองเพราะบางคนบอกว่าเปียโนอ่ะบางทีมันก็จะบอกว่าเล่นง่ายมันก็ง่ายเล่นยากมันก็ยากที่หนูเล่นเปียโนแล้วหนูมีความรู้สึกว่าเออมัน happy มันแบบไม่ได้เครียดอะไรเงี้ยหนูใช้วิธี คือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่นมาถึงจุดหนึ่งแล้วเขาเริ่มเครียดของหนูเนี่ยยังไง
จริงๆหนูก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ
เออ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูแบบรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่ทางหรือเปล่าหรือลองไปเล่นเครื่องอื่นดูหนูเคยมีความคิดที่แบบว่าหรือลองไปเล่นไวโอลินดู
อ่า
เพราะว่าอันนี้แบบด้วยสรีระอะไรอย่างนี้ของหนูด้วยมันสู้ตอนนั้นที่แข่งนี้คือสู้ใครไม่ได้เลยค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวนะแสดงว่าหนูเป็นนักเปียโนตัวเล็กเหรอ
ใช่
มือค่ะมือเขาเล็กมากค่ะซึ่งครูสอนก็จะลำบากมากครูอาจารย์นัทก็จะบอกว่า
อ๋อเหรอ อื ม
สอนปลายนี่ลำบากที่สุด
เพราะปลายโอเคเมื่อเทียบ
คือ
ปลายเคยเทียบมือกับ
เคย
นักเปียโนเพื่อนๆเปียโนมันก็ต้องใช้แรงจากนิ้วเยอะใช่ไหมพอปลายเห็นหมายถึงว่าโอเคเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของสรีระนิ้วของเราเนี่ยแล้วหนูทำยังไงที่จะทำให้มันเล่นได้ดีจนถึงไปแข่งไปอะไรได้หนูทำยังไงลูก
ใช่ใช่ค่ะ อานั่นแหละเนาะ จุดนั้น
อันนี้คงต้องพึ่งฝึกซ้อมแล้วค่ะ
ก็ฝึกบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ฝึกคือพูดง่ายๆคือฝึกให้มากขึ้น
มากมาทำงานมากกว่าคนอื่น
เพราะว่าเรามีข้อจำกัดบางอย่างใช่ไหม
หลายเท่าค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเมื่อกี้ที่ได้คุยกับคุณออนกับน้องปายเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าโอเคเรื่องการเรียนเนี่ยก็ สิ่งที่จะทำให้เด็ก happy ที่สุดก็คือเด็กต้องเลือกตัวเองได้นะครับแล้วก็พ่อแม่ก็เป็น supporter ไปแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกครับการเล่นเปียโนมันก็จะมีความเครียดอยู่ระยะหนึ่งเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงที่2ครับ
ใหม่วีซอยนม plant-based ดื่ม 2 กล่องทุกวัน เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาคุยกันต่อครับส่วนหนึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่าลูกสนใจเปียโน มันก็เลยทำให้เราง่ายที่จะไม่ต้องเหมือนกับชักจูงอะไรมากเพราะลูกสนใจเวลาหนูต้องเดินทางสมมติหนูจะไปเรียนที่โรงเรียนครูนัทเนี่ย เช้าที่สุดที่หนูไปเรียนกี่โมงครับลูก
8 โมงค่ะ
8 โมงต้องออกจากบ้านกี่โมงลูกในยุคนั้น
7 โมงค่ะ
7 โมงอ่ะ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
โอ้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
แล้วหนูแบ่งเวลาไงลูกหนูก็ต้องไปเรียนหนังสือประจำด้วยใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นดนตรี
มีซ้อมวงโยอีกที่โรงเรียนนี้นะ
อะไรเงี้ยเห็นบอกว่าเป็นอะไรหัวหน้าวงโยธวาทิตอะไรด้วยเหรอลูกที่โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ค่ะยิ่งช่วงแข่งนะคะช่วงต้องเลิก3
ที่สาธิตปัญญาภิวัฒน์
ทุ่ม กลับมาบ้านแล้วก็ต้องซ้อมเปียโนเพื่อจะไปแข่งอีก
อ๋อ เนี่ยหนูแบ่งเวลาไงลูกสมมติหนูก็จะต้องเรียนหนังสือ หนูก็ต้องแข่งไม่ว่าจะเป็นคุมวงโยธวาทิตไม่ว่าจะไปแข่งเปียโนอะไรเงี้ยหนูแบ่งเวลาไงลูก
เรียนก็คือหนูก็เรียนใช่ไหมคะกลับบ้านซ้อม
อืม
ตั้งใจเรียนมาก
วงโยถ้าเป็นช่วงเวลาปกติหนูก็กลับประมาณหกเลิกประมาณ6 โมงถึงบ้านกว่าจะกินข้าวอะไรก็ทุ่มหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
ใช้เวลาที่เหลือเนี่ย ทำการบ้านแต่ว่าถ้าไม่มีการบ้านหนูก็จะพักผ่อนแล้วก็ค่อยมาซ้อมเปียโนประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็
อืม อืม
ที่สำคัญก็คือหนูต้องนอนให้เพียงพอด้วยเพราะว่าต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนทุกวัน
อืม อืมอืม
ก็ไม่ได้นอนดึกนะคะ
อาใช่ๆเขาค่อนข้าง
อ่าปกติหนูต้องซ้อมเปียโนเนี่ย ทุกวันวันละโดยเฉลี่ย2 ชั่วโมงได้ไหมลูก หรือแล้วแต่
ส่วนใหญ่จะไม่ถึงค่ะพอขึ้นมัธยมแล้วไม่ถึงแล้วค่ะ
อ๋อไม่ถึงเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ๆด้วยเหตุที่เนาะมาพอเข้ามัธยมแล้วมันต้องมีภาระอะไร
มีทั้งเรื่องเรียนการบ้าน
ใช่ใช่นี่ไงก็มาอย่างทุกวันเนี้
ของเขาเยอะเขาเหนื่อย เหนื่อยมาจากโรงเรียน
ยที่หนูต้องซ้อมเปียโนเพื่อจะให้มันอยู่ตัวแล้วก็เพื่อจะพร้อมกับการไปแข่งอะไรประมาณเนี้ยทุกวันนี้หนูซ้อมเปียโนฝึกเปียโนวันละประมาณกี่ชั่วโมงลูก
1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมง
โดยเฉลี่ย1 ชั่วโมง
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
อืมถือว่าปกติถือว่ามากหรือน้อย1 ชั่วโมงสำหรับการซ้อมเปียโนเนี่ยโดยเฉลี่ยถือว่ามากน้อยลูก
ถือว่า ปกติค่ะ average
อ๋อเอเวอเรสก็ประมาณนี้
ไม่ถึงกับน้อยแล้วก็ไม่มากค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นวินัยที่ต้องทำเป็น
อ่าต้องฝึกทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันค่ะใช่แต่มาช่วงแข่งด้วยบางทีเขาเป็น
อืม
หัววงโยที่โรงเรียนด้วยค่ะเขาก็เลยต้อง
อืมอืม อ่ะลองเล่าให้ฟังหน่อยเห็นแม่บอกว่าเป็นหัวหน้าวงโยธวาทิต
รีบ อย่าให้มีการบ้าน ใช่
หัวหน้าวงโยธวาทิตต้องรับผิดชอบอะไรยังไงบ้างลูก
เออหนูก็ต้อง เรียกว่าต้องคอยสั่งนู่นสั่งนี่
อ่า
ดูแลน้องๆใช่ค่ะ
จัดการคนในวง
จัดการคนในวงปัญหาทุกอย่าง
คนในวงมีทั้งหมดสมาชิกกี่คนลูก
ตอนนี้มีประมาณ60 ถึง 70 คนค่ะ
ค่ะ
หนูมองอนาคตยังไงคะ ระหว่างการจะเป็นนักเปียโนหรือว่าหนูมองอนาคตอยากจะเป็นเรียนด้านไหนเออหนูตั้งเป้าของหนูไว้ยังไงลูก
จริงๆหนูไม่อยากแบบว่าใช้เป็นนักเปียโนค่ะหนูไม่อยากเป็นนักดนตรี
อืม อ๋อโอเค
หนูอยากเป็นอย่างอื่นที่คิดไว้ตอนนี้ก็คงอยากเป็นนักการทูตหรือไม่ก็พวกเกี่ยวกับกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคไม่เรียนนิติศาสตร์ก็
ก็อย่าง
ใช
รัฐศาสตร์
ที่บอกเราไม่ได้หวังผล
่
อ่า
สมบูรณ์ของ ดนตรีแต่ตรงเนี้ยเป็นการฝึกวินัยให้เขา
อ่า
เป็นพื้นฐานถือมีวินัยนี่คือมันก็เสริมได้ด้าน
อ่าฮะ
EQ หรือ IQ มันก็จะดีตาม
อืม คือใช้ดนตรีเป็นการฝึกในเรื่องของ
ถึง
กฎระเบียบในเรื่องของการมีวินัยใช่ไหมฮะแล้วก็พูดง่ายๆคือไม่ได้หวังว่าจะต้องขึ้นไปเป็น
ใช่ ค่ะ
นักเปียโนอะไรก็แต่ว่าเอาง่ายๆอ่ะ
ใช่ๆแต่ตรงนี้มันก็ติดตัวเขาไปตลอด
เออเวลาแข่งไปเรื่อยๆอ่ะเวลาแข่งไปเรื่อยๆอ่ะ
ต่อให้เขาเป็นหมอเขาเป็นหมอที่เล่นเปียโนได้เขาเป็น
เออ เออทู่ที่เล่นเปียโนนะ
ทูตหรืออะไรก็เป็นทอดทูตที่เล่นดนตรีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแต่ว่าประเด็นคืออ่ะอย่างสมมติลุงถามว่า เอิ่มคนที่เขาเล่นเปียโนแล้วเขาขึ้นเวทีแข่งเนี่ยบางทีมันก็จะมี ambitious บางอย่างมีความทะเยอทะยานบางอย่างที่แบบเออก็อุตส่าห์มาแข่งถึงตรงนี้แล้วเออมันก็จะมี
ทะเยอทะยาน
step ต่อไปต่อไปแล้วหนูมองอย่างนี้ไงลูก
จริงๆหนูก็อยากแข่งไปเรื่อยๆจนกว่า
อืม
คือหนูแสดงแล้วหนูมีความสุขหนูก็ชอบหนูก็สมัครเองทุกครั้งก็คิดว่า
อืมอืม
ใช่
ก็คงแข่งไปเรื่อยๆต่อค่ะ
อืม
จนกว่าม.6 อะนะคะมันคงจะ
อืม
ประมาณ
ต้อง
อ่ะทีนี้ปัญหาคือม
ใช่
ไปเรื่อง
.6 เนี่ยจริงๆมันก็มีวิชาทางด้านดนตรีอ่ะอย่างสมมติ
อาๆใช่ๆ
ที่ครุศาสตร์จุฬาก็จะมีครุดนตรีหรือศิลปกรรมศาสตร์ที่จุฬาก็จะมีภาคดนตรี อะไรประมาณเนี้ยโอเคแน่นอนในนั้นก็จะมีคณะนิติศาสตร์คณะรัฐศาสตร์ทีนี้ถ้าสมมติหนูมีพื้นตรงนี้มาแล้วเนี่ยบางคนเขาก็จะใช้พื้นจากตรงอย่างที่ลุงบอกก็คือ เอาเปียโนเนี่ยมาสอบ อะไรประมาณเนี้ยเออแบบมอง หรือว่ายังไงก็ยังตั้งเป้าอยากจะเป็นพวกนักการทูตอยากจะเป็นพวกนักนิติศาสตร์อะไรมากกว่า
จริงๆหนูมองว่ามันเป็น อาชีพเสริมมากกว่าค่ะ
อ๋อคิดว่าดนตรีเป็นอาชีพเสริมมากกว่า
ใช่แล้วก็บางทีมันก็เป็นลู่ทางได้เหมือนกันในอนาคต
อืม
ไม่ได้จำถึงว่าจะต้องเป็นอาชีพหลัก
อืม
ก็ไม่บังคับก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะอยากเรียนแบบไหนจะไปทางไหน
อืม อืมจะไปทางไหน ตัดสินใจเอาเอง
อย่างน้อยๆคือสิ่งที่ได้มามันก็เป็นติดจะเรียนอะไรนั้นก็แล้วแต่เขา
ก็ให้เขาเลือกเอาเองเออ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นเด็กเรียนดีได้ที่หนึ่งมาตลอดอะนะ
อืม อืมอืมอืม
แต่เขาก็เลยเรียนสายศิลป์แม่ก็ไม่ได้บังคับ
อ่า ครับผมอ่ะสุดท้ายของสุดท้ายครับถามนิดนึง เวลาลูกตอนเด็กๆเนี่ยทุกคนน่ารักหมดอ่ะ พอตอนปลายเริ่มเป็นวัยรุ่น เวลามีความเห็นไม่ตรงกับแม่ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามหนูใช้วิธีไหนที่จะทำให้ความเห็นที่ไม่ตรงกับแม่เนี่ยมันสามารถจะหาทางลงตัวได้โดยที่ไม่ต้องขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมีวิธีไหนลูก
สมมุติหนูคิดว่าหนูจะแก้ปัญหาอย่างนี้แต่แม่บอก
อืม
อย่างนี้ไม่ดีกว่าหรออะไรอย่างนี้
อ๋อ โอเคหนูมาหารือ
หรือไม่ ใช่ค่ะ
แล้วแม่บอกว่าแบบนี้น่าจะดีกว่ามั้ง
แต่แม่ไม่ได้บังคับเขานะคะจะเป็นลักษณะแม่ก็ออกความเห็นว่าถ้าเป็นแม่แม่น่าจะ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม อืมก็เสนอแนะ อ่าอืม
ถ้าเป็นแม่
ทำแบบนี้นะคะ
อืมอืมก็ให้ทางออกเขาไม่ได้บังคับ100%
เราอย่าไปตึงเกินไปเราอย่าไป ใช่ๆค่ะ
ก็หนูเสนอแบบนี้มาแล้วเรามาหาทางลงตัวกัน
แต่เขาก็ฟังของเรา
การเรียนหนังสือ กับการแบ่งเวลาในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเล่นดนตรีเล่นกีฬา อะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางคนก็บอกว่าไม่เรียนหนังสืออย่างเดียวไปเลยเพราะว่ามันต้องเอาจริงเอาจังกับการเรียนหนังสืออย่างเดียวไปเลยบางคนก็บอกว่าไม่เรียนหนังสือเป็นองค์ประกอบเท่านั้นเองแต่ว่าเล่นกีฬาเพราะตั้งใจจะเป็นนักกีฬาหรือตั้งใจเป็นนักดนตรี หนูเคยคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มหนูไหมว่าอย่างเงี้ยคนในรุ่นหนูเนี่ยเขาคิดยังไงบางคนบอกว่าไม่เอาเรียนไปก็เท่านั้นแหละหาอาชีพทำไปเลยดีกว่าเป็นนักดนตรีเป็นนัก
มีไหมลูก
มีค่ะอันนี้มีจริงๆ
อะไรหรอเออแล้วเขาว่าไงบ้างเอาเด็กเด็กรุ่นหนูเขาว่าไงบ้างลูกเรื่องเหล่านี้
มีจริงๆอ่ะ
บางคนเขาไม่เอาเลยค่ะว่าเขาคิดว่าเรื่องเรียนเนี่ยเรียนไปก็ เท่านั้นเขาอยากแบบเขาหาอาชีพไปเลยแบบว่า
หาอาชีพไปเลยอืม
แต่คือหนูแต่นี่คือความคิดหนูอะหนูก็
อ่าจ้ะ
คิดว่ามันต้องทั้งสองอย่างอะค่ะไม่ว่าไม่น้อยไม่มากเขาเรียกว่าอะไรต้องเท่ากันพอดีค่ะใช่
อ่า อ่า ให้พอดีพอดีใช่ไหมให้มีสมดุล
ใช่
ก็เรียนหนังสือด้วยมีความรู้ด้วยแล้วก็หากิจกรรมอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพื่อจะเป็นตัวเสริมไปด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วจากดนตรีเนี่ยเขาก็เลยได้ทุนของโรงเรียนด้วย
เพราะ
อ่า
นะคะทุนความสามารถพิเศษระดับประเทศ
อ่า
ตั้งแต่ม .1 ถึงม.6
ฮะ
นะคะ
ก็คืออันนี้ก็เป็นเพราะว่าหนูเล่นดนตรี
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือ
ใช่
พูดง่ายคือมี talent ทางด้านดนตรีก็จึงทำให้เราได้ทุน
พอเขาเห็นตรงนี้มันก็ภูมิใจเนาะในสิ่งที่เป็นความชอบเขาด้วย
อ่าโอเค โอเค โอเคอ่ะทีนี้กลับมาถามคุณแม่ประเด็นสุดท้าย อย่างเงี้ยการเลี้ยงดูตรงเนี้ยครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าพอดีปายเขาโชคดีที่เจอตัวเองค่อนข้างเร็วทีนี้เราในฝั่งสนับสนุนนะครับ เราสนับสนุนเขาในเรื่องอะไรยังไงบ้างมีความหวังอะไรกับลูกบ้างหมายถึงว่าเมื่อกี้บอกแล้วแหละว่าเขาอยากเป็นอะไรก็ให้เขาเลือกแต่ลึกๆอ่ะแม่หวังอะไรอยากให้ลูกเป็นอะไร
ใช่ใช่ ก็อยากให้ลูก ประสบผลสำเร็จ
อืม
ช่วยพึ่งพาตัวเองได้ไม่เป็น
อืม ไม่เป็นภาระสังคมอืม
ภาระ ต่อสังคมหรือญาติพี่น้องหรือคนอื่นเพราะ
อืม
เป็นคนดีมีศีลธรรมแล้วก็
อืม อืม
ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นใน
อืม
เมื่อมีโอกาสบ้าง
อืมฮึอืม
เท่าที่จะทำได้
โอเคก็เอาตัวเองให้รอดแล้วก็อย่าเป็นปัญหากับสังคม
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอืมฮึคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมคุยกับ
ค่ะ
คุณแม่และคุณลูกคู่นี้นะครับคือประเด็นที่ชวนมาคุยวันนี้ จะแค่บอกคุณว่าที่ผมสรุปเอาเองนะครับผมว่าคุณจับได้อย่างหนึ่งคือความเอาใจใส่ของพ่อแม่มีผลต่อการเติบโตของลูกความรักมีผลต่อการเติบโตของลูกนะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่ทราบหรอกครับคุณผู้ชมอาจจะ มีลูกอยู่ในวัยไหนก็ตามแต่เท่าที่ฟังแม่ลูกคู่นี้เขาพูดเนี่ยนะครับ โอเคเขาก็พยายามสนับสนุนลูกเขาไปในสิ่งที่ลูกเขาต้องการและตัวเด็กเองก็รู้ว่าจะไปทางไหนแต่สิ่งหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในที่เราคุยกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยคือความเอาใจใส่ที่แม่มีต่อลูกแล้วก็ตัวลูกเองเนี่ย เมื่อรู้ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็เลยเดินขึ้นไปค่อนข้างจะมีทิศทางวันนี้ในการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยน้องปายคุณออนนะครับก็ต้องลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดให้มุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยมีความร่มเย็นนะครับวันนี้กลับมาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ใหม่วีซอยนม plant-based สูตรอัลมอนด์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ช่วง Society สัปดาห์นี้นะคะ แวดวงสังคมมีเรื่องอะไรมาให้ติดตามบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X วีซอยนม Plant Based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จัดกิจกรรม From We to World Planting Day 2023 เพาะความสุขปลูกความยั่งยืนในโอกาสครบรอบ 38 ปี โดยผู้บริหารและพนักงานร่วมปลูกต้นไม้ในหลายพื้นที่กว่า 7,600 ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ดูดซับก๊าซเรือนกระจก ลดภาวะโลกร้อน ณ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ จังหวัดสมุทรปราการ และพื้นที่ปฏิบัติการของปตท.สผ.ได้แก่ โครงการ S1 จังหวัดกำแพงเพชร โครงการ PTT EP1 จังหวัดสุพรรณบุรี โครงการสินภูฮ่อม จังหวัดอุดรธานี โครงการฐานสนับสนุนการพัฒนาปิโตรเลียมจังหวัดสงขลา และโครงการฐานสนับสนุนการพัฒนาปิโตรเลียมจังหวัดระนอง เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของแนวทาง EP Net Zero ซึ่งตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2593 กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ โดยนายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ นางสาวพัชรารัตนบุปผา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี จัดกิจกรรม Thai Night with Thai Rice ที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี เพื่อโปรโมทข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวไทย โดยนายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเบอร์ลินและภริยาเป็นประธานเปิดงาน มีผู้ซื้อ ผู้นำเข้า ผู้จัดจำหน่าย โรงแรม ร้านอาหาร บล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ร่วมงาน มีการสาธิตปรุงอาหารเมนูข้าว กิจกรรม Food Pairing with Thai Rice เปิดประสบการณ์เกี่ยวกับข้าวไทยให้ชาวต่างชาติได้ชมและชิม สมาคมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ โดยนางเกษรามัญชูศรี นายกสมาคม จัดเลี้ยงแสดงความยินดีกับกรรมการและที่ปรึกษาสมาคม ที่ได้รับรางวัลจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันสถาปนามหาวิทยาลัยครบรอบ 98 ปี ได้แก่ นายประกิต อภิสารธนรักษ์ที่ปรึกษาสมาคม รับรางวัลเข็มเกียรติยศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภัสสร เลียวไพโรจน์ อดีตรักษาการในตำแหน่งคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รับโล่เกียรติยศประเภทผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัย นางอาริยาหยาง กรรมการสมาคม รับโล่เกียรติยศประเภทศิษย์เก่าดีเด่น และนายอรุณลีลาพัฒนาภูติ กรรมการสมาคม รับโล่เกียรติยศประเภทผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัย
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ